เดี๋ยวจะฝากเคล็ดลับก่อน ตอนนี้ แอปพลิเคชันไหนที่เขาตามหาผู้ชายมากที่สุด ตอนนี้เราจะไปจับผู้ชายได้ที่ไหนในวิกฤตโควิดแบบนี้ เราอยากได้ผู้ชายสักคนหนึ่งเราจะไปทำยังไง เราเล่นแอปไหน เดี๋ยวไปจะบอก เดี๋ยวตอนนี้นะคะไปเล่นแอปมากที่สุดก็คือ อาจจะใช้แอป Tinder แอป Tinder เนี่ยผู้ชายจะออนไลน์เยอะสำหรับคนที่ต้องการสายฝอ โอเค เดี๋ยวไปบอกนะคะ คนต้องการที่เดินสายฝอหรือว่าสายอาหรับ เราอ้วนเราแบบว่าผิวขาวเราแบบเทอะทะ เราเหมือนอาหมวยอย่างเงี้ยตาตีๆอย่างเงี้ยเราจะไปหาใครนะคะ เรามาพูดถึงแอป Tinder กันก่อน สำหรับไปนะคะ เวลาไปแชทแอป Tinder นี่ ไปคุยกับผู้ชายเนี่ย เราไม่ต้องไปคุยกับ robot robot ก็คือระบบโปรแกรมเขาที่ว่าให้เราเสียตังค์เพื่อที่จะได้คุยกับคนนั้นคนนี้ไม่ต้องค่ะไม่จำเป็น เพราะว่าการที่เราได้เสียตังค์เราอาจจะได้ไปคุยกับผู้ชายที่เขาไม่ได้เสียตังค์นะดังนั้นเราเท่ากับว่าเรา low standard เราแล้ว ก็คือการที่ว่าเราลงไปอีกแล้วขั้นหนึ่งนะคะไม่ต้อง เราคุยกับคนที่เขาอาจจะเขาเสียตังค์แล้วถึงจะคุยได้นะคะเราไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรทั้งนั้น เราคุยกับคนที่เราสามารถเข้าถึงได้เท่านั้นนะคะ ในระบบที่ว่าเท่ากัน หรือว่าเล่น Badoo การเล่น Badoo เข้าหาผู้ชายนะคะ สิ่งสำคัญสิ่งที่สแกนที่สำคัญที่สุดก็คือเลือกประเทศ ประเทศที่เขาจะชอบเรา สมมุติว่าเราหนักสัก70กิโลเราตัวโต เราตัวใหญ่ เราเข้าหาคนอินเดีย คนอาหรับนะคะ คนที่เขาเห็นเราเป็นนางฟ้า เราไม่ต้องไปคุยกับคนเยอรมันที่เขาคิดว่าเราอาจจะไม่สวย นะอันนี้ผู้ส่วนใหญ่นะ ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องบอกว่าอุ้ยฉันอ้วนจะตายเห็นไหมคนเยอรมนียังแต่งงานกับฉันเลย อันนี้คือส่วนน้อยดอกมึงเอาออกไปก่อน กูพูดถึงเรื่องที่ว่าประเทศไหนเขาชอบอะไรเป็นส่วนใหญ่นะ เลือกประเทศเลือกอายุ อย่าไปเอาอายุที่น้อยมากเกินไปเอาอายุน้อยมันก็เล่นไปวันๆแต่ก็ไม่รู้แล้วแต่ฟลุกแล้วแต่เรานะ แต่ไปจะเลือกเอาที่อายุมันเยอะๆส่วนใหญ่นะ แม่เว็บที่เจ๋งกว่านี้มีไหม เว็บที่เจ๋งกว่านี้มันก็มีอยู่แต่มันไม่ต้องไปพูดถึงหรอก ถ้าเรายังสแกนใครไม่เป็นเลยอ่ะให้เล่นไอ้ basic พวกนี้ก่อนก็คือพวก Badoo พวก Tinder ให้เล่น basic ไว้ก่อน น้ำหนัก 50 โลผิวแทน คุยกับอาหรับเลยค่ะ คุยกับอาหรับก็ได้ คุยกับ ยุโรปก็ได้ Tinder เจอแต่ไทย เพราะว่าเราไม่ได้พลิกพิกัดไง เราเขียนหัวข้อไว้เลยว่า I'm looking for foreigners no timing อะไรก็ได้แต่ก็พูดไป เขาจะได้ไม่คุยกับเรา ไม่เก่งภาษาเล่นได้ใช่ไหมแม่ ก็เล่นได้แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันในการช่วยแปลนะคะ เล่นได้ค่อยๆเล่น ไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆเบาๆ เรียบง่ายนะคะ หนูอายุ20คุยกับคน23 4แต่ยังดูดีมากแม่ว่าไงบ้าง อายุ24คุยกับผู้ชาย34 มันน้อยมากหนูอายุ20หนูควรจะได้ผู้ชายอายุ60เป็นผัว เพราะว่า34นี่ อีก10ปีเขาอายุ44หนูอายุ30เขาอายุ54หนูอายุ40หีเหี่ยวแล้ว หนูไม่อยากซี่เขาแล้วเขาก็จะไม่อยากซี่หนูอีกแล้ว มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก หนูอย่าคิดว่าหนูอายุน้อยสิ20คุยกับคน34อีกหน่อยเธอก็ขายไม่ออกแล้ว Eet smakelijk. Dankjewel, schat. Jij ook. Fijne avond. No, not avond. Voor jou. Fijne dag. Ik hou van jou. สูง2 เมตร น้ำหนัก20ผู้ชายจะชอบไหมคะ ชอบค่ะ สูง2 เมตร20ก็เหมือนเปรตแหละค่ะ ชอบค่ะ ผู้ชายชอบเปรตนะคะ เธอก็ไปหาเถอะ เขาชอบค่ะ ชอบเปรตค่ะ เขาได้ทำส่วนบุญเยอะๆ
ยิ้มเฮียอะไรไอ้สัตว์โอ้โหเฮ้ย